What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมาเปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนมกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของครึ่งเดือนหลังแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มดูคู่แรกกันนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเยอะๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดตอนนี้ติดตามตอนนี้ได้เลยนะครับ และใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง KER WU นะครับ เป็นสมาชิกรายเดือน YouTube Membership นะครับ สามารถกดที่ปุ่มจอยหรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สมัครมาเป็นสมาชิกรายเดือนกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และเดือนนี้นะครับผมจะแจกสุ่มแจกรางวัลนะครับหนึ่งรางวัลครับก็คือเสื้อยืดจากแบรนด์ Seven Block Street นะครับ เป็นเสื้อยืด Oversize เนื้อผ้าดีมากๆนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่า Seven Block Street เนี่ยเนื้อผ้าเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็สมัครมาเป็นสมาชิกแล้วก็มาลุ้นรับกันเลยนะครับหนึ่งรางวัลนะครับ นี่เสื้อเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะสีดำมาเริ่มดูปฏิทินรองเท้ากันเลยนะครับในในคลิปนี้ก็มา late อีกแล้วนะครับ ช่วงต้นปีบอกเลยว่าคอนเทนต์กองเต็มมากๆนะครับ ใครที่รอคู่ไหนรีวิวคู่ไหนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรอนิดนึงนะครับ อดใจรอใจเย็นๆนิดนึงนะครับ โอ้โห คอนเทนต์ถ่ายกันเยอะมากตัดกันไม่ทันจริงๆนะครับอ่าเรามาเริ่มกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเลยแล้วกันนะครับ กับ Air Jordan วัน Dark Marina Blue นะครับ ราคาเข้าไทยอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดเลยนะครับ ของโมเดล Air Jordan วัน นะครับ คู่แรกประจำปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ มาใน Color Blocking นะครับ ที่เป็น โอ จี Blocking นะครับ ถ้าจะเกิดทุกคนดูที่ส่วนของสีน้ำเงินเนาะทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นการเดินวางสีแบบ โอ จี Blocking นะครับ แค่ Toe Box กับ Mid Panel เนี่ยเป็นสีดำเท่านั้นเองนะครับผมและคู่นี้เนี่ยก็มีการปรับราคาขึ้นนะครับจาก ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับเป็น หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับปรับขึ้นมา สามร้อย บาทนะครับ โอ้โห หมูแพง รองเท้าก็แพงนะครับ ตอนนี้นะครับ และที่สำคัญที่พิเศษสุดๆนะครับ คือมาแบบ full family size นะครับ มีทั้ง size men women นะครับ มี จี เอส เด็กโต พี เอส นะครับ preschool ก็คือเด็กเล็กนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไซส์ของ toddler นะครับ ที ดี ทารกนั่นเองนะครับ ก็มาแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับ ค่อนข้างจะ mass production มากๆนะ โดยรวมนะครับ สีของบนบน upper เนี่ยก็จะเป็นได้เป็นตัว Marina Blue ก็คือตัวสีน้ำเงินแบบคล้ายๆกับ Royal เลยนะ Royal Blue เลยนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำเนาะ ตัว swoosh จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ankle strap นะครับ เป็นน้ำเงิน Wing logo ได้เป็นเลเซอร์สีดำนะครับ คู่นี้ก็น้ำเงินดำ ผมเชื่อว่ามีคนที่ชอบสีนี้แน่นอนนะครับ เชือกรองเท้าที่ให้มานะครับ เป็นเชือกสีน้ำเงินนะครับ ตัดกับลิ้นที่เป็นสีดำ และ tag เนี่ยได้เป็น tag ไนลอนสีน้ำเงินนะครับ ไนกี้ swoosh สีขาวเนาะ ส่วน insole ก็เป็น insole ขาว โลโก้ไนกี้สีน้ำเงินนะครับ รวมไปถึง outsole ได้เป็นสีน้ำเงิน คู่นี้ก็จะคุมธีม ดำน้ำเงินนะครับ ยกเว้นจุดเดียวก็คือตัว midsole ได้เป็นยาง โอ จี สีขาวนะครับผมโดยรวมคู่นี้เนี่ยคู่นี้เนี่ยมามาแบบ full size family size แบบมาแบบเยอะมากๆ เป็น mass product มากๆนะครับทำให้ผมจะเดาเลยว่าคู่นี้นะราคา resale ไม่น่าแรงมากนะครับผม แต่ก็ไม่น่าจะดูแบบแย่เท่ากับตัว Pollen เนาะตัวดำเหลืองอ่ะเออคู่นี้น่าจะหมดเร็วกว่านิดนึง แต่อาจจะกดซื้อง่ายๆในวันแรกๆ ในชั่วโมงแรกๆนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองไปลุ้นกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เนาะที่เว็บไซต์ Nike เอส เอ็น เค อาร์ เอส นะครับ ถ้าเกิดกดไม่ทันเอาจริงๆ ก็สามารถรอให้มันเข้าช็อป ไนกี้ เนาะแล้วก็ช็อปรองเท้าที่เพื่อนๆติดตามกัน ก็น่าจะเข้าไทยทั้งบนเว็บแล้วก็หน้าร้านนะครับ ยังไงทุกคนได้ได้ใส่แน่นอนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอย่าไปรอนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสซื้อก็ซื้อได้ทันทีเลยเนาะเออเดี๋ยวคู่นี้หมดแล้วจะเสียดายนะครับ ไปกันต่อนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ กับ Nike Dunk High Women Vintage Black นะครับ ผมเข้าไทยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ โอ้โหทำไมราคามันแรงๆจังเลยวะ ราคาป้ายนะ เออ นะฮะ เทรนด์ของรองเท้าทำเก่านะครับ ก็คือเราซื้อคู่ใหม่แล้วเขาทำแบบว่าวินเทจมาให้เลยเนี่ย ก็น่าจะมีอีกหลายๆคู่นะครับ ที่จะเข้ามาในปีนี้เนาะ เทรนด์นี้ก็น่าจะทำให้เราเห็นได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมตัวนี้คือ Dunk High เนาะ upper ก็จะเป็นเหมือนแพนด้าเลยก็คือเป็นสีดำตัดกับขาวนะครับ swoosh ดำ mid panel ขาวนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผมแต่ให้สังเกต หนังนะครับ ถ้าเกิดเป็นหนังแบบแพนด้าปกติจะเป็นหนังแบบด้านๆ ง่ายๆครับ แต่พอมาเป็นวินเทจเนี่ยหนังมันจะเริ่มมีการแบบขัดเงาเพื่อให้ดูเก่าเนาะเหมือนรองเท้าหนังนะครับ และวินเทจอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือบริเวณ midsole นะครับ midsole ที่จะเป็นสีขาวเนี่ยจะไม่ทำขาวแล้ว จะมีการย้อมปัดสีนะครับให้ยางมันดูเหลืองอมเหลืองเนาะให้มันดูเก่าๆนะครับรวมไปถึงด้ายเนี่ยด้ายก็จะมีความเลอะคราบน้ำตาลน้ำตาลเล็กๆน้อยๆทำให้ดูมันดูเก่าทันทีนะครับด้านหลัง clean มากๆนะครับ Nike Dunk นะครับก็จะเป็น pull strap เล็กๆ ที่ไม่ได้ใช้งานอะไรเลย ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้รองเท้านี้คู่นี้ดูเก่านะครับก็คือเชือกรองเท้าที่ให้มาก็จะอมเหลืองๆครีมครีมนะครับตัดกับลิ้นไนลอนสีขาว ไนกี้ไนลอนข้างบนก็เป็นสีดำนะครับ insole ได้เป็นดำเนาะตัดกับ swoosh ขาวข้างในสวยงามมากๆนะคู่นี้เอาโซสีดำใส่ง่ายมากๆนะครับแต่อย่างที่บอกตัวที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นไซส์ women เนาะเพราะฉะนั้นใครที่จะดัดแปลงไซส์จากผู้หญิงไปใส่เท้าผู้ชายนะครับก็บวกไซส์กันดีๆนะครับเออลองไปศึกษากันนะครับและในวันเดียวกันนะครับก็จะมีตระกูล Vintage เหมือนกันนะครับก็คือ Nike Dunk Low Women Vintage Green นะครับเข้าไทยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมคู่นี้ก็จะดีไซน์คล้ายๆกับ Vintage Black ตัว Dunk High ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะแต่ตัวนี้จะมาในแบบ Nike Dunk Low ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับและสีเนี่ยมันก็จะเป็นสีที่มันไม่ใช่สีเขียวอย่างที่บอกมันไม่ใช่สี Pride Green นะมันเป็นสีเขียวที่เป็นหนังมันจะขัดเงาให้ดู Vintage ให้ดูเก่าย้อนยุคเป็นรองเท้าหนังนะครับเออคู่นี้สวยมากๆอยากได้เหมือนกันนะครับก็ทุกอย่างทำเหมือน สไตล์ Nike Vintage นะครับพื้นรองเท้านะครับย้อมเหลืองทำได้ให้ดูเก่านะครับ ตัว Nike Dunk Low เนี่ยด้านหลังจะดูมีดีไซน์มากกว่า Dunk High นะครับ เพราะว่า Dunk Low เนี่ยด้านหลังจะมีการปักด้าย Nike สีขาวบน Back Tab นะครับบริเวณส้นเท้าเนี่ยก็จะทำให้ Dunk Low เนี่ยดีไซน์ด้านหลังจะดูแบบดูดีกว่านะครับผมอ่าส่วนเชือกรองเท้าให้มาเป็นอมเหลืองเช่นกันนะครับ ลิ้นก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับ toe box เลย insole ได้เป็นสีเขียวนะครับเออ Nike Swoosh ใน insole เป็นสีแบบอมเหลืองๆด้วยนะครับดูวินเทจมากๆพื้นรองเท้าได้เป็นสีเขียวนะครับที่ดูเข้มกว่าบนตัว upper นิดนึงนะครับ เออดูเกือบจะเป็นสีดำเขียวแล้วนะฮะ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมว่าน่าจะโซเอาแล้วก็น่าจะเห็นหลายๆคนใส่กันนะครับ ไปกันต่อนะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ผ่านมา สาม คู่แล้ว แล้วผมเมื่อกี้ลองเลื่อนดูใน list นะฮะ จะบอกเลยว่าปฏิทินรองเท้าของคลิปนี้เนี่ยมีแต่ไนกี้นะครับ Adidas กำลังซุ่มทำอะไรอยู่สักอย่างนะครับ แต่อ่ะคลิปนี้เอาเป็นว่าเป็น ไนกี้ล้วนแล้วกันเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ กับ Nike Dunk Low Women Prime Pink นั่นเองนะครับ ราคาเข้าไทยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็น Nike Dunk Low พวก Panda หรือว่าพวกตัวทั่วๆไปเนี่ย ราคาป้ายจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย ใช่ไหมครับ แต่ทำไมตัวนี้เป็น สี่พันแปดร้อย นะครับ อัพมาเยอะเหมือนพอพอสมควรเนาะ ก็โมเดล Dunk Low ตัวนี้เนี่ยก็ให้เป็น พี อาร์ เอ็ม เลยนะครับ เป็น Dunk Low Premium นะครับ มีการเพิ่มวัสดุเสริมวัสดุนะครับ เปลี่ยนวัสดุ แล้วก็มีการใส่วัสดุเพิ่มเติมนะครับทำให้เวลาเราทำรองเท้าคู่นึงเนี่ย มันจะไม่ flow เป็น production เหมือนเดิมแล้ว มันจะมีการที่เราต้องมาทำงานเพิ่มนะครับ เออคนมันก็ต้องทำยากขึ้น ราคามันเลยมันก็เลยขึ้นตามนะครับผม คู่นี้เนี่ยถ้าต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ชื่อว่า Prime Pink นะ Prime Pink เป็นชื่อสีที่เข้าในเว็บนะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยจะให้คู่นี้ชื่อว่า Nike Dunk Low Valentine's Day นะครับ มาก่อนการนะครับ เข้าเอเชียก่อน ก่อนเข้าประเทศอเมริกานะครับ ดีไซน์คู่นี้ก็จะมีความเป็นรองเท้าผู้หญิงสูงนะครับ feminine หวานหวานมีผ้าระบายระบายรอบบริเวณ swoosh นะครับ อย่างชัดเจนเลยทุกคนจะเห็นเลยนะครับ เออคู่นี้ก็นั่นแหละครับ มาต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรักที่จะมาในเดือนหน้ากุมภาพันธ์นะครับ ยังไงมาดูเนาะเขาจะมีตัวอื่นอีกไหมนะครับ แต่ตัวนี้คือตัวเปิดเทศกาลเลยนะครับ upper ของรองเท้า Dunk Low Prime Pink นะครับ หรือว่าวัน Valentine's Day นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สอง สีหลักๆเนาะ สีชมพูนะครับที่เป็น Tumble Leather นะครับ ก็จะวิ่งเป็น โอ จี Blocking นะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะ inspire มาจากช็อกโกแลตที่เป็นขนมที่ให้กันในวาเลนไทน์อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นจะเป็นสีน้ำตาลบริเวณ toe box mid panel นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังเนาะนั่นเองนะครับ ส่วน swoosh นะครับก็จะได้เป็น swoosh สีชมพู เพิ่มดีไซน์วัสดุนะครับ เป็นผ้าระบายนะครับ รอบ swoosh เลยลากยาวไปถึงด้านหลังนะครับ ปิดกันที่ pull tab ด้านหลังที่เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็มีการปักด้าย Nike โลโก้ที่เป็นสีน้ำตาลอยู่ด้านหลังสวยงามมากๆตรงนี้นะครับ ด้านบนเชือกรองเท้าที่ให้มานะครับ จะเป็นเชือกสีชมพู เฉดเดียวกับ upper เลยเนาะส่วนลิ้นได้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ไนกี้โลโก้สีสี่เหลี่ยมสีชมพูเนาะปิดขอบสีชมพูเช่นกันนะครับก็คู่นี้ก็สองสีเนาะคุมโทนเป็นสีช็อกโกแลตกับสีชมพูสื่อถึงความรักแล้วก็สื่อถึง ช็อกโกแลตที่ให้ในวันวาเลนไทน์นะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ midsole กับ outsole นะ midsole ได้เป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ outsole เนี่ยยางแผ่นสุดท้ายได้เป็น icy sole นะครับสีชมพูใสๆเลยก็น่ารักน่ารักมากๆเหมือนกันนะครับโดยรวมนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Dunk Low Prime Pink หรือว่า Valentine's Day ก็ทำให้อ่าคนอาจจะแตกเป็นสองฝั่งเนาะคนที่ชอบก็ชอบเลยไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยเนาะด้วยการดีไซน์ที่ค่อนข้างจะให้มาเยอะกว่า Dunk Low ทั่วไปนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับมกราคมนะครับกับตัวนี้เลย Nike Air More Up Tempo เก้าสิบหก Trading Card เข้าไทยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี่ Air Jordan วันแล้วนะเนี่ยดีไซน์ของคู่นี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากพวกการ์ดกีฬาสะสมเนาะ Trading Card นั่นเองนะที่ช่วงนี้เนี่ยคนนะครับเริ่มกลับมาสะสมกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดนักเตะนะครับฟุตบอลหรือว่าการ์ดบาสเกตบอล เอ็น บี เอ รวมไปถึงในไทยก็น่าจะพวกการ์ดโปเกมอนการ์ดการ์ตูนต่างๆนะครับผมพวกแบบว่า normal rare เอส เอส อาร์ อะไรเงี้ยเออช่วงนี้คนก็เก็บกันเยอะนะเพราะว่ามันมีมูลค่าเนาะบางการ์ดที่หายากๆก็มูลค่ามันแบบโหสูงมากๆนะครับคู่นี้ก็เป็นโมเดลที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ Air More Up Tempo ดีไซน์มันก็คือรองเท้าบาสเกตบอลนั่นเองข้างๆนะครับจะมี เอ ไอ อาร์ นะครับที่ Air เลยเขียนว่า Air เต็มๆนะครับทั้งสองด้านด้านนอกและด้านในนะครับแล้วก็มีการให้ Air จริงๆนะพื้นตรง midsole เนี่ยก็จะเป็น Air แบบ full length อยู่ตรงบริเวณพื้นรองเท้าของเรานะครับก็ใช้แอร์อย่างเต็มที่เลยนะคู่นี้ก็เป็นรองเท้าบาสที่มียุคหนึ่งที่ตอนนั้น Supreme เอามา collab แล้วมันได้รับความสนใจนะแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรายังเล่นกันเยอะอยู่ไหมกับ Air More Up Tempo นะครับด้านหลังก็จะมี Jelly Swoosh น่ารักเลยนะครับแล้วก็มี Pull Tab นะครับที่เป็นเชือกกลมๆเลยอะทั้งบนลิ้นแล้วก็บนส้นรองเท้าให้เราใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับคู่นี้ผมส่วนตัวไม่เคยใส่นะครับแต่เคยถามพี่ๆที่ใส่กันเขาบอกเป็นรองเท้าที่ดูเหมือนจะไม่ใส่ไม่สบายนะแต่ใส่แบบเดินนุ่มมากๆนะครับผม outsole ก็ได้เป็น outsole แบบว่า professional เลยนะครับ performance เลย traction เต็มไปหมดนะครับมี reverse swoosh นะครับมาก่อนการ Travis Scott นะครับแล้วก็มี mini swoosh อยู่ตรงส้นเท้านะครับคู่นี้เข้าไทยนะใครที่ชอบ Air More Tempo นะครับก็มาอีกแล้วอีกสีหนึ่งที่ใส่ง่ายนะครับเป็นสีขาวแล้วก็ตัดกับโลโก้สีดำนะครับใส่ไม่ยากนะครับลองไปดูกันครับและในวันเดียวกันนั่นเองนะครับก็จะมีรองเท้าบาสเกตบอลเหมือนกันนะครับ Nike Dunk High นะครับสี Light Chocolate เข้าไทยอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับยังไงปีนี้โมเดล Dunk นะครับไม่ว่าจะเป็น Dunk Low Dunk High เนาะก็จะมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดไม่ให้เราหยุดพักเลยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบตัวไหนก็ซื้อได้ทันทีเลยนะไม่ต้องรอเนาะมันมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอสีชอบสีไหนให้ไปสีนั้นนะครับตัวนี้สีชื่อว่า Light Chocolate นะครับก็ตามชื่อเลยเนาะก็เป็นช็อกโกแลตสี อ่อนๆนะครับ upper ก็จะมีอยู่ประมาณสามสีนะมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็มีหนังสีขาวเนาะก็แต่ละแต่ละสีเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแต่ละอย่างเลยนะการวาง colorway ก็รู้สึกว่ามันแบ่งเป็นเหมือนสามท่อนนะครับเป็นการวาง colorway อีกอย่างหนึ่งเนาะก็น่าสนใจดีนะครับด้านหลังก็จะมีสีเขียวนะครับแซมอยู่เล็กๆนะครับเป็น pull strap อยู่ด้านหลังหนึ่งจุดเนาะลิ้นรองเท้าได้เป็นสีขาวนะครับส่วนเชือกรองเท้านะครับได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนตัดกันเลยนะครับ insole นะครับจะได้เป็นพื้นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็โลโก้เป็นสีแบบเขียวออกเขียวมิ้นมิ้นเนาะเป็นสีเดียวกันกับตัว tag ไนลอนที่อยู่บนลิ้นเช่นกันนะครับอ่าเอาโซได้เป็นสีน้ำตาลออกไปทางออกน้ำตาลเข้มเนาะโดยรวมคู่นี้ผมว่าเป็น Dunk High ที่ค่อนข้างดูดีนะ ถ้าเกิดไม่เทียบกับรองเท้าที่มันเป็น โอ จี Colorway ที่เป็นพวกสีมหาลัยอ่ะ มันอาจจะแบบคนอาจจะเบื่อแล้วเนาะ แต่พอมาคู่นี้เนี่ยมันก็ดูสดใหม่ดี ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเล่นแบบแนวแบบใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆสีการวาง Colorway Blocking ที่น่าสนใจก็ลองดูคู่นี้ได้ครับ Light Chocolate Dunk High ครับ และเราก็เดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ขออนุญาตปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนนี้วันนี้เลยละกันเนาะ ต้องบอกเลยว่าต้นปีนี้มันยังไม่มีแบรนด์อื่นๆมาสู้กันนะไนกี้ก็ยังออกต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าแผนผลิตของเขาแบบโหค่อนข้างต่อเนื่องนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นปฏิทินไนกี้เลยละกันนะครับ มาจบกันวันนี้ด้วย Dunk High EMB College Navy สี่พันหกร้อย บาทนะครับ เข้าไทยนะครับ เข้าเว็บเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆมันก็มันน่าจะขายที่คานิวาลกันไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็มาเข้าเว็บอีกทีนะครับ ตัวนี้ Dunk High College Navy แล้วก็ Noble Green นะครับเออแล้วก็เป็นการวาง Colorway ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ แล้วก็เลือกวัสดุที่ไม่ใช่หนังด้วยนะครับ เป็น corduroy เป็นผ้าเป็นหนังแบบเออไม่ได้เหมือนตัว Dunk High Retro ทั่วไปนะครับ น่าสนใจมาก แล้วก็เป็น อี เอ็ม บี ด้วยมีการปัก patch บาสเกตบอลนะครับ อยู่บนบริเวณส้นเท้าด้านนอกนะครับ swoosh ตัวนี้ได้เป็นสีเขียวตัดกับ mid panel ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ วัสดุค่อนข้าง modern เนาะได้เป็น corduroy นะครับ เชือกรองเท้านะครับกับลิ้นรองเท้าเนี่ยได้เป็นสีเดียวกันเลยนะครับ ด้านบนก็จะกลืนเป็นสี navy สีกรมท่าสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ได้เป็น tag ไนลอนสีขาวนะครับด้านบนเนาะก็ยังคุมความคลาสสิกอยู่นะครับ จุดที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นการเดิน โอ จี blocking ที่เป็นหนังสีขาวนะครับ เป็นหนังยับยับด้านๆนะครับ เออสวยคู่นี้ใครโดนก็จัดเลยนะครับผม และนี่คือปฏิทินรองเท้าประจำเดือนนี้นะครับ มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ สิ้นเดือนนี้จะมีเทศกาลอะไรนะฮะตรุษจีนนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ แคมเปญ Adidas Chinese New Year Maker Lab แล้วก็ซองอั่งเปาด้วยนะครับ รับฟรีนะครับซองอั่งเปาที่ Adidas นะครับหนึ่งชุดมี สาม ใบ สาม ลายนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เลยครับซองอั่งเปาจาก Adidas นะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับช็อปครบ สองพัน บาทนะครับที่สาขา Adidas ทุกสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับช็อปครบ สองพัน บาทก็จะได้ซองอั่งเปาแบบนี้ หนึ่งชุดนะครับมีอยู่ สาม ลายนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่ฮะ เอาไปแจกหลานๆแจกพ่อแม่แจกเพื่อนๆนะฮะ เออ ใส่ใส่เงินด้วยนะครับ แจกแค่ซองนะ ไม่มีเงินอยู่ข้างในนะครับผม และก็พิเศษกว่านั้นนะครับ ถ้าช็อปครบ สองพัน เนาะ แล้วก็เป็น Adidas Member นะครับ สามารถเลือกจะเป็นเลือก patch นะครับ ตัวรีดร้อนนะครับ หรือว่าจะเป็นการพิมพ์สกรีนลายบนเสื้อผ้านะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ใช้ได้เฉพาะบนสินค้าที่ซื้อภายในร้านวันนั้นนะ มีลายให้เลือกทั้งหมด สาม แบบนะครับผม ผมมีตัวอย่างมาให้ดูด้วย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่คือเสื้อตัวอย่างนะครับ ผมไปซื้อเสื้อมาที่ Adidas นะครับ Original นะ เป็นเสื้อที่มีลายปกติเขาจะมีลายอยู่ตรงนี้ เป็นลายแบบตรุษจีนนะครับ แบบนี้อยู่ตรงขอบเสื้อด้านล่างนะ พอเพื่อนๆช็อปครบ สองพัน ใช่ไหมเพื่อนๆก็ได้เลือกลายนะครับ ผมเลือกเป็นลายนี้ ตัวรีดร้อนเป็นอย่างนี้เลย แปะไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ รีดไปก็ไม่วันหลุดแล้วนะครับ แบบนี้เราก็ใส่ได้เลยทันทีนะครับ แบบนี้ก็ได้เสื้อแบบดีไซน์ของตัวเองนะครับผมอ่ะกิจกรรมนี้นะครับ Chinese New Year Maker Lab นะครับที่ Adidas จัดขึ้นนะครับ ก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ หรือจนกว่าของแถมจะหมดนะครับ ยังไงใครที่กำลังหาเสื้อแดง แล้วก็หรือว่าอยากจะช็อปสินค้าของ Adidas อยู่แล้วนะครับ ไปตอนนี้เลยนะครับเราเราก็จะได้สิทธิพิเศษหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่แล้วก็ได้ซองอั่งเปาด้วยนี่เลยพิเศษมาก ๆ นะครับอ่ะยังไงลองไปใช้บริการดูกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าเพื่อนๆกำลังรอรองเท้าคู่ไหน หรือว่าเล็งคู่ไหนอยู่ หรือว่าซื้อคู่ไหนมาแล้วบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปปฏิทินรองเท้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.